พี่ตุ้ยชอบกินอะไรโอ้โหยาก เดี๋ยวมีช้อยให้เอาแบบสองข้อให้เลือกดวงใครดวงมันนะฮะเดี๋ยวให้ชูเดี๋ยวพี่จะเลือก สองคนแล้วให้เลือกกันคำตอบจะต้องไม่เหมือนกันนะสองคนนะพี่ชอบกินอะไร เอามือจับ มันท้ายตัวเองไว้ แล้วยกขึ้นมาเลย คนนี้หนึ่งคนนะฮะคนนี้หนึ่งคนนะฮะ
ลุกขึ้นยืนเลยลูกคนที่ยกคนแรก
ยืนรอไว้ก่อนยืนรอไว้ก่อน
ยืนรอยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนลูกยืนรอไว้ก่อน
ยืนรอไว้ยืนรอ ยกดิ เอามาพี่เอาลุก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 อะไรนะ อะไรนะ
พี่ตุ้ยไม่มอง
น้องๆอยู่ในสายตาพี่เสมอนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะน้องด้านหน้าจะพยายามสะกิดผม ละกลัวเดี๋ยวมันจะเลยไปนะฮะสะกิดแถวนี้พอลุกขึ้นมาสูงแล้วหวั่นไหวนะฮะสองคน ให้โอกาสฝั่งนู้นตอบก่อนระหว่าง ข้าวผัดกับข้าวเหนียว อะไรนะ ข้าวเหนียวคนนี้ต้องเป็นข้าวผัดนะหนูต้องเป็นข้าวผัด คำตอบที่ถูกคือข้าวผัด โอเค ขอบคุณครับครับแหมคนคิดคำถามนี่ก็เหลือเกินนะ
คนที่ตอบผิดก็ได้รางวัล
นี่นี่คนที่ตอบผิดก็ได้รางวัล
ตอบผิดก็ได้รางวัล
นี่เลยเห็นไหม ได้ตุ๊กตาเท่าขนาดตัวเองเลยเห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวจะมีช้อยแบบเมื่อกี้สองข้อเหมือนกันพี่ตุ้ยชอบสีอะไร อยากตอบอยากตอบ
เอางี้นะคะแบ่งครึ่งหลังกับครึ่งหน้า ครึ่งหลังยกก่อนนะ ครึ่งหลังนะเอามือไขว้หลังที่พี่ตุ้ยบอกไว้นะคะ เอามือไขว้หลังไขว้หลังมือไขว้หลังใครไม่มือไขว้หลังไม่มีสิทธินะเดี๋ยวพี่ตุ้ยลอง
เอามือลงดีกว่าเอายกมือขึ้นไว้ยกมือขึ้นไว้ยกมือขึ้นไว้ ยกมือขึ้นไว้ยกมือระวังขนรักแร้ด้วยลูกระวังขนรักแร้ ยกมือขึ้นไว้
ข้างหลังอย่างเดียวนะลูกข้างหน้าอย่าเพิ่งเดี๋ยวข้างหน้า
เอาลงเลย ผมมองไม่เห็นว่า
เลย
ยกขึ้นดิ ยากกว่าเดิมอีก
เดิมอีกค่ะเอาไขว้หลังเหมือนเดิมไขว้หลังเหมือนเดิม หน้าเราครึ่งหลังนะเอาครึ่งหลังก่อนนะคะเอาครึ่งหลังนะเอาครึ่งหลังนะไขว้หลังหรือยัง ยกมือ เสื้อเขียวเนี่ยค่ะ
ให้พี่เลือกให้พี่เขาเลือกอีกคนหนึ่ง
ครึ่งหน้านะครึ่งหน้านะคะครึ่งหน้าแต่ตรงนี้สีน้ำตาลแถวนี้นะคะแถวหน้านี้นะแล้วก็บอกครึ่งหน้าครึ่งหลังขยับมาข้างหน้าเลย เอามือไขว้หลัง นะคะ มือไขว้หลังไว้นะคะ ยกมือ นี่เลยเสื้อน้ำตาลค่ะ
ระหว่างสี เขียวกับสีชมพู ตรงนี้ก่อนตรงนี้ชม พู คนนี้ก็ต้องสีเขียวเนี่ยนะแล้วก็ทีหลัง อะไรนะ ผมว่าเดี๋ยวมีตกกันแน่เลยนะฮะเอาสีชมพูถูกสีเขียวก็ได้รับเอามาสีเขียวก็ออกมารับรางวัลด้วยนะฮะ แต่สีนี้มันเห็นอยู่นะ อันนี้ต้องโทษคนคิดคำถามนะฮะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรคนนี้ฮะคนนี้เลยนะฮะ
คนนู้นค่ะคน
อ๋อคนนู้นครับคนนู้น
ข้อสุดท้ายแล้ว
นี่อันนี้ยังฮะอีก3ข้อ อาชีพทุกคนเป็นเด็กต้องมีอาชีพในฝันตัวเองนะฮะตอนเด็กพี่ก็มีอาชีพในฝันตัวเองนะฮะ
หนูมองหนูบ้างนะโอเค เดี๋ยวแกนะ
ผมว่าคงต้องให้เลือกเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันดูยากๆยกมือเพลินใครข้างหลังแล้วกันข้างหลังแล้วกันมาข้างหลัง ยกอีกเลยไม่ ระหว่าง อยากเป็นนักร้องหรืออยากเป็นทหารตำรวจ ทหารตำรวจถูกต้อง อันนี้ตัวเล็กไปตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กนะฮะ นะฮะ ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ คำถามที่9เขาจะรู้ไหมนี่รู้เหรอ
รู้ค่ะรู้นะน่าจะรู้นะ
รู้เหรอ
ช้อยได้เดี๋ยวดูสิ
ครับ
ถ้าเป็น AF ต้องรู้ว่าข้อ9อ่ะ
สโลแกนประจำตัวของพี่ตุ้ยซึ่งพี่ต้องยกเครดิตให้เพื่อนพี่ที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยก่อนเป็นตุ้ยAF นะฮะ สโลแกนประจำตัวพี่
มีใครรู้ไหม
รู้ป่ะไม่รู้ดิเดี๋ยวเอา choice ให้เดี๋ยวเอา choice ให้ยกมือ ใครจะช่วยดู
เร็วมากเดี๋ยว
คนนี้หลายทีแล้วคนนี้ตัวเล็กขึ้นมาอย่าให้น้องตัวเล็กเขานะลูกนะให้ตัวเล็กเขานะขึ้นมาตอบสองคนมายืด ยืน หันได้ไปนู้นยืนนะ
ฟังหน่อยลูกฟังหน่อยจะฟังรู้เรื่องไหม
สโลแกนระหว่าง นิสัยดีเวลาให้ กับ ไม่หล่อแต่อร่อย ชอบจริงๆเลยสโลแกนนี้ ฟังก็ไม่ฟังระหว่างนิสัยดีมีเวลาให้กับไม่หล่อแต่อร่อยให้หนูเลือกเอาอันที่หนึ่งอันที่สอง ใสดีนะฮะ ใสดีฉะนั้นหนูคนนี้ต้องไม่หล่อแต่อร่อยแน่ นะฮะ คนที่ถูกคนไหน อะไรนะ เมื่อกี้บอกน้องดาว น้องดาวอ๋อ คนที่ถูกเย้ รับเลยลูกรับเลยครับ ครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วผมครับ